นะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูลูกเฟรนช์บูลด็อกนะครับ เกิดวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับผมมาดูกันครับว่าวันนี้นะครับอายุ สี่สิบ วันแล้วนะครับผมก็จะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ มีตัวผู้ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ตัวเมีย หนึ่ง ตัวนะครับผมถ้าใครสนใจเฟรนช์บูลด็อกนะครับราคาไม่แรงนะ ก็เลยบอกว่าพอดีเป็นของรุ่นพี่นะครับ ที่เขาเขาเลี้ยงด้วยความแบบว่าเลี้ยงดีมากๆเลยนะ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะอันนี้นะครับเป็นตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้เห็นไหมหัวกะโหลกใหญ่มากครับ ตัวผู้ตัวผู้นี่ โครงสร้างดีนะจริงๆแล้วเอาตรงๆคือหัวโตหัวโตหลายตัวเลยแต่บางตัวก็จะดู drop ลงไปหน่อยคือตัวนี้ อันนี้คือแต่ตัวนี้คือน่ารักนะคือมันตัวแบบ size mini mini ครับผม แต่จะเป็นสีเทานะครับ เห็นไหมเล็กไหม นะบอกเลยว่าเล็กมากแต่ตัวนี้น่ารัก นี่ครับเราก็จะดูตัวเล็กตัวใหญ่ ผิดกันเลยเนี่ย นะเนี่ย สวยเลยอ่ะจริงๆตัวนี้น่ารักนะตัวเล็กน่ารักสุดแหละ แล้วก็จะมีแต่ละตัวกันมาดูนะตัวเมียนะครับมาดูตัวเมียก่อนละกันเริ่มแรกนะ ตัวเมียจะเป็นตัวนี้นะครับเป็น เป็นหัวดำนะครับแล้วก็ขาวปลอดทั้งตัวนะครับนี่นะครับ มีตัวเมียปะอ่ะโอเคใช่ตัวเมียนะครับตัวเมีย นะถ้าใครสนใจนะก็ บอกมาได้นะอยากจะได้รูปตัวไหน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกตัวไหนแบบว่า ชัดๆนะก็ทักทายมาได้นะเพราะว่าอ่าอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะ อ่ะนี่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่ะเรามาไล่ตัวผู้กันดูด้วยกันอ่ะตัวผู้ตัวนี้ยังไงนะอ่ะตัวผู้ตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ นะก็จะเป็นตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็หัวใหญ่ๆเลยนะครับ นี่แล้วตัวผู้ตัวที่สองนะครับจะไล่จะไล่จากจากจาก mark แล้วกันนะ mark mark เยอะ mark น้อยจาก mark น้อยเป็น mark เยอะนะครับนี่เป็นตัวผู้ตัวที่สองนะครับ ครับตัวนี้ก็น่ารักนะ จริงๆมันน่ารักทุกตัวเลยทุกตัวเลยด้วยอ่ะตัวที่สองนะครับผมแล้วก็ตัวผู้ตัวที่สาม อ่ะตัวนี้ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สาม บอกเลยพี่เขาเลี้ยงดีมากครับเลี้ยงสะอาดสะอ้าน อ่านะครับแล้วก็ตัวผู้ตัวที่สี่ นี่ ตัวผู้ตัวที่สี่นะครับเนี่ย นะครับดูจากลาย mark นะ <laughs> ตัวผู้ตัวที่สี่นะครับ นี่ขยุกขยุกหน่อยตัวที่สี่ครับแล้วก็ตัวผู้ตัวสุดท้ายขอให้เป็นตัวเล็กนะครับผมเป็นตัวผู้ตัวที่ห้านะครับตัวนี้น่ารักนะจริงๆแล้วนะ เห็นตั้งแต่อาทิตย์ที่อาทิตย์ที่แล้วนะพัฒนาการตัวนี้มามาบอกว่าเออหัวโตขึ้นดูน่ารักขึ้น อ่านี่นะครับผมถ้าไงอ่าฝากติดตามนะครับ Dog Farm Bansuanpai นะครับต่ออันนี้ก็คือเป็นลูกสุนัขของเพื่อนๆกันนะพวกพวกกันนะ อันไหนที่ว่าดีนะครับผมก็จะบอกว่าดีนะครับ แล้วก็อันไหนที่มันไม่สวยเราก็ไม่กล้าเอามาให้มันเสียชื่อเสียงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือคือผมว่าราคาโคตรน่ารักอะอันจริง พอดีรุ่นพี่เขาอยากจะแค่ปล่อยให้บ้านที่สนใจนะครับผมที่สามารถที่ดูแลต่อได้แล้วเราเลี้ยงเขาดีๆนะครับ จริงๆเรื่องราคาเนี่ยไม่ได้แรงแน่นอนครับทักทายมาได้นะครับผม นี่ครับผม น่ารัก